หากร้านค้ามีการตั้งค่าการจองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การจองจะปรากฏขึ้นบนหน้าแรกในมุมมองของลูกค้า ในการลงทะเบียนการจอง ลูกค้าสามารถใส่ชื่อผู้จอง เบอร์ติดต่อ วันที่จอง รอบเวลา หมวดของลูกค้า และหมายเหตุได้ ในกรณีที่ลูกค้าเลือกวันที่จอง ซึ่งไม่ปรากฏในระบบ ระบบจะให้ลูกค้าเลือกวันและเวลาใหม่ ระบบจะขึ้นรอบเวลาที่เร็วที่สุดให้กับลูกค้า โดยสามารถเลือกรอบเวลาที่ต้องการได้ จากนั้นกดยืนยัน ลูกค้าสามารถตรวจสอบรายละเอียดการจองในกรณีที่การจองนั้นต้องรอการยืนยันการจอง ลูกค้าสามารถแก้ไขการจอง แชร์ หรือยกเลิกการจองได้ สามารถตรวจสอบความเคลื่อนไหวของสถานะการจองได้ที่เมนูประวัติการจอง ในกรณีที่การจองได้รับการยืนยันหรือการยกเลิก จะมีอีเมลส่งยืนยันนัดหมายให้กับลูกค้า เพื่อแจ้งสถานะการจองอีกครั้ง